การทำนายแบบนี้เป็นการทำนายแบบทั่วไปนะครับไม่สามารถเจาะลึกเป็นบุคคลได้ถ้าเกิดท่านต้องการดูดวงแบบเจาะลึกก็ต้องติดต่อเข้ามาโดยตรงตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างที่จอนี้นะครับ การทำนายดวงไม่ว่าจะเป็นดวงประเภทไหนก็ตามจะดูแบบไหนก็ตามจะต้องดูเรื่องของวิธีคิดของเจ้าชะตาเรื่องของการที่เลี้ยงดูขึ้นมาเรื่องของกรรมและก็อีกหลายอย่างประกอบกันครับ ดังนั้นการดูดวงลัคนาราศีแบบนี้เป็นการดูแบบปูพรมทั่วไปไม่สามารถยึดเป็นการทำนายแบบส่วนตัวส่วนตัวได้นะครับเอาละมาเริ่มกันเลยนะครับปี 2568 เนี่ยนะครับถือว่าเป็นปีที่ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพระราหูโคจรไม่ปกติเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะมีปัญหาเยอะมากดังนั้นหลายราศีจะได้รับผลกระทบบ้างมากน้อยก็แล้วแต่ราศีนั้นๆนะครับโดยเฉพาะเดือนพฤษภาคม 2568 ทุกราศีต้องระวังครับเพราะดาวตรีเทพคือดาวพฤหัสบดีดาวพระราหูดาวเสาร์3ดาวเนี่ยนะครับจะโยกย้ายเปลี่ยนราศีในเดือนพฤษภาคมปี 2568 อาจจะมีปัญหาการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองมีปัญหาผลกระทบของเศรษฐกิจทั่วโลกและลามกระทบมาถึงประเทศไทยหรืออาจจะมีภัยพิบัติที่ทำให้น้ำตาของประชาชนชาวไทยต้องรินไหลอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้คำทำนายของผมนี้นะครับ
Oh no!
เป็นการทำนายที่ผิดอย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าไม่มีใครหรอกครับอยากให้ประเทศไทยของเราต้องพบกับหายนะและความวุ่นวาย สวัสดีครับผมเดช ญาณทิพย์นะครับวันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของดวงชะตาราศีในปี 2568 ท่านที่มีราศีเมถุนเกิดระหว่าง 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะครับในเรื่องของการงานการเงินนั้นในช่วง 3 เดือนแรกของปีไม่ก็มีความแน่นอนครับเรียกว่าเป็นการลองผิดลองถูกคนที่เพิ่งจะเปลี่ยนงานย้ายงานมาเพราะคิดว่างานเก่ามันห่วยแตกมากอาจจะพบว่างานใหม่ที่เปลี่ยนมานั้น <laughs> มันห่วยแตกยิ่งกว่าเดิมแล้วอาจจะลาออกหางานใหม่อีกรอบครับหรือว่าอาจจะเบื่อธุรกิจเดิมๆเพราะทำไปแล้วก็ไม่รวยสักทีอยากจะลงทุนในธุรกิจใหม่ขอบอกว่าอันตรายในช่วงครึ่งปีแรกครับส่วนคนที่ทำงานมานานแล้วนะครับอาจจะเริ่มรู้สึกเบื่องานอาจจะลองไปทำงานเสริมหรือทำธุรกิจส่วนตัวแต่สุดท้ายพอเปลี่ยนแล้วกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเด้อกลายเป็นว่าช่วงต้นปี 2568 ต้องมานั่งเริ่มต้นกันใหม่ต้องมานั่งเริ่มต้นธุรกิจกันใหม่ต้องมานั่งวางแผนกันใหม่หมดเลยนะครับสิ่งที่คนราศีเมถุนต้องระวังให้ดีในเรื่องของการเงินนะครับก็คือว่าอย่าสร้างหนี้ก้อนใหญ่เพราะว่าไอ้หนี้ของปี 2567 โดยเฉพาะช่วงปลายปีไตรมาสสุดท้ายของปี 2567 มันจะเป็นหนี้ที่ไหลเข้าไปในช่วงปี 2568 ทำให้มีความเสี่ยงที่อาจจะต้องมีหนี้ผูกพันไป ยาวๆมันไหลเข้าไปไหลเข้าไปไหลเข้าไปและตัวเราก็ไหลเข้าไปด้วยไม่มีสมาธิอารมณ์เสียเพราะว่าเป็นหนี้ทำให้ขยับตัวไม่ได้ครับ ส่วนเรื่องของความรักนะครับดวงความรักของคนราศีเมถุนในครึ่งปีแรกเนี่ยค่อนข้างจะ เงียบบางคู่จะมีปัญหาเรื่องมีเวลาให้กันไม่พอครับหรือต่างคนต่างมีภารกิจทำให้มีเวลาให้กับกันน้อยจะทำให้เกิดการเบื่อหน่ายและอาจจะไปหาคนอื่นปันใจไปให้คนอื่นได้นะครับและอาจจะนำไปถึงการหย่าร้างถ้าท่านแต่งงานแล้วส่วนคนโสดก่อนกรกฎาคมจำไว้ก่อนกรกฎาคมไม่ควรจะตัดสินใจคบหาใครนะครับอย่าไปคบใครจริงจังเพราะมักจะเป็นคนที่เข้ามาหลอกลวงเอาผลประโยชน์ มาเป็นเครื่องต่อรองมาเป็นเงื่อนไขและก็ไม่ค่อยจริงใจกับเราถ้าหมดผลประโยชน์ร่วมกันสุดท้ายความสัมพันธ์มันก็จะแย่ลงพูดง่ายๆก็คือหวังฟันเราอย่างเดียวนั่นแหละ <laughs> ระวังจะทำเขาท้องนะไอ้ผู้ชายที่เป็นราศีเมถุนเนี่ยนะครับส่วนผู้หญิงก็ระวังที่จะถูกเขาทำให้ท้องนะครับ ถ้าจะคบกันยาวๆขอให้คบกับคนที่เราเจอ ช่วงกรกฎาคมผ่านไปแล้วสิงหากันยาตุลาใช้ได้เลยครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพครับสุขภาพของคนราศีเมถุนนั้นในช่วงครึ่งปีแรกโรคที่ต้องระวังก็คือโรคที่เกี่ยวกับอาหารการกินโรคกระเพาะโรคลำไส้ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ลำไส้กลางมีหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะเพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกหรือว่าโรคท้องเสียโรคกระเพาะแผลในกระเพาะอะไรประมาณนี้และก็อาจจะมีอาการแพ้อาหารขึ้นมาแต่พอเข้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับสุขภาพจะกลับมาดีแข็งแรงขึ้นแต่ต้องระวังเรื่องการออกกำลังกายหรือทำงานหนักหรือยกของหนักเพราะอาจจะส่งผลทำให้มีการบาดเจ็บที่หัวเข่าครับหัวเข่านะไม่ใช่หัวเหน่าคนละเรื่องเลยปวดหลังหนักครับเป็นไปได้นะฮะและอาจจะเจ็บเท้าและที่สำคัญอาจจะเป็นโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนครับส่วนเดือนมิถุนายนอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นเพราะอาจจะหกล้มหน้ากระแทกรวมถึงมีปากมีเสียงกับคนข้างตัวหรือคนรอบบ้านหรือขับรถไปตัดหน้ากันอาจจะมีปากมีเสียงถึงขั้นทำร้ายซึ่งกันและกันอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้ครับและเลขเด่นสำหรับราศีนี้นะครับระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมคือเลข8 2และเลข1ครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีเมถุนครับ เดินไปเดินมาทะลึงหกล้ม ระวังเสียโฉมหน้ากระแทกถนนอย่างแรง อย่าไปต่อปากต่อคำ อย่ามาเกี่ยงกันมันไม่ดีอย่ามัวกลัวเสียศักดิ์ศรีดีไม่ดีถูกฟาดกระบาล